สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Zgirls ทู Last one นะครับ วันนี้เราจะพามาแลกของนะ สอนแลกของนะ
Okay.
เราจะสอนแลกของกัน ของเอ่อสารละลายนะ สารสกัดจากซอมบี้นะ นี่นะ สารสกัดจากซอมบี้นะ มันก็จะแลกของดีๆได้นะ อืม มันจะแลกของดีๆได้นะ ของพวกขวานปืนอะไรพวกนั้นนะ นี่นะ เราก็เข้าคำว่า shop นะ เห็นไหมด้านล่าง ด้านล่างนะ เห็นไหม shop นะ อืม แล้วก็ร้านแฮกเกอร์นะ ร้านแลกเกอร์นะ ด้านบน อืม เห็นไหมพวกนี้นะ มันก็จะมีปืนนะ รั้วบ้าน แล้วก็พิมพ์เขียวนะ พวกนี้นะ ถ้าเรามีครบเราก็จะแลกได้นะ จะแลกได้ ดูนะ พิมพ์เขียวนะ แลกไปแล้วนะ ขวาน ขวานไฟนะ เห็นไหม ขวานไฟ
よろしくお願いします、指揮官様。
อืม แล้วก็ใช้งานเลย มันก็จะแลกนิดหน่อยนะครับ เราก็จะพาไปไปดูอีกที่นะ ที่กิวนะ มันก็จะมีของแลกเหมือนกันนะ สำหรับคนที่เข้ากิวนะครับ อืม วิ่งนะ ปืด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  ถึงแล้วเข้าสู่ลอมโหลดแป๊บหนึ่งนะ
油断は禁物です。
อืม เห็นไหม ธง ธงสีฟ้าอยู่ขวามือ เห็นไหม นี่นะ ขวามือนะ แล้วกดเข้านะ มันก็จะมีเหรียญแรกนะ นี่นะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงได้หนึ่งครั้งนะ เราก็เข้า shop เหมือนเดิมนะ นะ เข้า shop นะ เห็นไหมด้านล่าง shop S H O P นะ เออ นี่นะ มันก็จะแลกปืนได้นะ แล้วก็พิมพ์เขียว แล้วก็สุดๆก็จะมีพิมพ์เขียวเหมือนกันนะ พิมพ์เขียว เอ เค นะ ครบเซต อืม นี่นะ ดีสุดๆนะ ก็ประมาณนี้นะครับ อืม ยี่สิบสี่ครั้งแรกในหนึ่งครั้งก็ แล้วก็ไปเอาใน เข้าใน shop เหมือนเดิมนะ เรารับมาแล้วมันก็จะไปอยู่ใน shop นะ แล้วก็กล่องเข้า กล่องขาเข้านะ เห็นไหมซ้ายมือ นี่นะ แต่แต่พี่ยังไม่เก็บนะ พี่จะดองไว้ก่อนนะ อืม ก็ นะ ก็ มีเท่านี้นะครับคลิปนะ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ริกาโตโกเซมัตสึ นะ